สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้ผมตั้งชื่อเอาไว้ยาวนิดหนึ่งครับ ตั้งชื่อว่าสภาเดือด กาสิโนต้องมาก่อนแผ่นดินไหวครับ นะรายละเอียดนั้นก็เดี๋ยวก็เข้าไปพูดคุยกันนะครับ ความจริงคำว่าสภาเดือดเนี่ยนะครับ มันก็เดือดกันมาเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้แล้วก็เดือดทั้งนอกสภาแล้วก็ในสภา ไอ้เดือดนอกสภาเนี่ยนะครับ มันก็ เกิดจากการที่ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายที่รัฐบาลจะผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ ในวาระที่หนึ่ง ชื่อร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร หรือเรียกกันสั้นๆที่คนไทยเรียกกันว่า Entertainment Complex นะหรือ นะฮะก็ก็เรียกกันสั้นๆกว่านั้นอีกครับ ก็คือกฎหมายบ่อนกาสิโน เพราะว่าทำไมเรียกกฎหมายบ่อนกาสิโนครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้คำว่าสถานบันเทิงครบวงจรนั้นมันก็เป็นภาษาหรูๆ นะฮะที่ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะครับ เท่านั้นเองครับ นะหรือแม้แต่ Entertainment Complex ก็ตาม เพราะว่าไส้ในนะครับของกฎหมายฉบับนี้สาระสำคัญเนี่ยนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของ บ่อนกาสิโนเป็นสำคัญครับ ทำไมผมจึงพูดเช่นนั้นครับ เพราะว่า ในร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ตั้งชื่อว่าสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะครับ การที่ จะเปิดสถานบันเทิงอะไรกันก็เป็นไปตามนะเรียกว่าคนที่เข้ามาประมูลได้ ซึ่งก็ได้ว่าจะเปิดแปด แปดแห่งในประเทศไทย ใครประมูลได้จะทำ สถานบันเทิง จะทำบันเทิงอะไรก็ตามแต่ตามรายการที่อยู่ในกฎในในร่างกฎหมายก็เลือกมาครับนะอย่างน้อยสี่อย่างครับ จะเลือกเกินห้าอย่างหกอย่างก็ได้ แต่สุดท้ายมันบังคับเอาไว้ไง ว่านะเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยต้องมีบ่อนกาสิโนนะ ไม่มีไม่ได้ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกหัวใจสำคัญของมันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สิ่งบันเทิงเริงรมย์ แต่เป็นเรื่องของบ่อนการพนัน เพราะนั้นเรียกชื่อกฎหมายฉบับนี้ว่ากฎหมายบ่อนกาสิโนก็ก็คงไม่ไม่เกินเลยไปใช่ไหมครับ คนก็ไม่เห็นด้วยเยอะแยะนะครับ นะเป็นจำนวนมากครับ นะคนไหนที่มีเรียกว่าพลังก็ออกไปแสดงนะความไม่เห็นด้วยร่วมกัน นะครับ มีการเปิดเวทีปราศัยคัดค้านกันมาอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วครับนะที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เขาก็เคลื่อนขบวนกันมาครับ นะเคลื่อนขบวนกันมาเดินเท้ากันมานะครับ จนถึง รัฐสภา แล้วก็จะไปยื่นหนังสือคัดค้านให้กับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร นะเพื่อแสดงจุดยืนของพวกเขาครับ นะเมื่อวานนี้ก็ไม่เพียงแต่ประชาชนที่เดินเท้ากันมาครับ ประชาชนที่มาจากบ้านของตัวเองนะเดินทางไปสมทบก็มีจำนวนไม่น้อย แล้วก็ยังมีสสนะฮะที่อยู่ในสภา นะฮะมาแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาก็ไม่เอาบ่อนกาสิโนนี้กฎหมายบ่อนกาสิโนนี้ แล้วก็มีสวด้วยครับนะเมื่อวานนี้แม้จะไม่ใช่การประชุมสวก็ยังมีสวนะจำนวนหนึ่งมาแสดงจุดยืนของเขาเองด้วยนี่ไม่นับประชาชนที่ ไม่ได้มาด้วยตัวเองครับแต่ก็แสดงเจตจำนงที่บอกว่าเขาก็ไม่เอากา กาสิโนนะลงชื่อกันมาครับนี่มีหลักฐานมาในว่าประมาณถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ และผมเชื่อครับว่ายังมีองค์กรนะฮะไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐเอกชนอีกมากมายครับหรือประชาชนอีกมากมายที่เขาไม่เอาถ้าเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องของบ่อนกาสิโนเป็นการพนันเขาไม่เอาครับแต่เขาจะอาจจะไม่มีเวลาที่จะมา ทำกิจกรรมร่วมด้วยแค่นั้นเองครับแต่ถ้ามันถึงเวลาถึงความจำเป็นที่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วผมว่านะฮะถึงไหนก็ถึงกันล่ะครับนะ เพราะนั้นเมื่อวานนี้ก็เดือดตั้งแต่นอกสภาครับเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็ ต้องพูดพาดพิงต้องพูดไปถึงครับนะฮะท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านเป็นผู้มีอำนาจเต็มที่จะบรรจุร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสภาหรือไม่ ก็คงบรรจุแล้วครับเพราะใครๆก็รู้ครับว่าท่านประธานสภาและรองประธานสภานั้นยืนอยู่ในฟากไหนระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน นะครับอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนมาโดยตลอดถูกไหมครับ เขาก็พูดตั้งคำถามครับก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรท่านมากไม่ได้ถามอะไรมากก็จะถามว่าในฐานะที่ท่านเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านเป็นคนไทยที่เรียกว่านับถือศาสนามุสลิมเนี่ยนะครับท่านเห็นเป็นประการใดกับร่างกฎหมายนะการพนันฉบับนี้ เขาถามสุภาพนะครับ ถามอย่างเงี้ยทำนองอย่างเงี้ยที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับนะเพราะว่าผมเองนั้นก็โดยเชื่อโดยสุจริตใจครับว่า ศาสนาทุกศาสนาครับ จะไม่ไม่ไม่ให้เรียกจะต่อต้านกันแล้วกันนะ คือเขาก็จะห้ามคนในศาสนานะฮะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะครับการพนันนี่มันไม่ดีนะครับผมยังไม่เคยเห็นนะว่ามีศาสนาไหนที่ส่งเสริมให้คนที่นับถือศาสนานั้นไปเล่นการพนันเลยนะครับไม่มีครับมีแต่ ชี้ให้เห็นถึงโทษภัยนะที่จะเกิดขึ้นจากการเล่นการพนันศาสนาพุทธก็เหมือนกันนะครับ นะครับเขาก็คงจะ ฝากคำถามลอยๆไปในอากาศนะครับเพราะว่าท่านประธานเองเนี่ยไม่ได้ลงมารับหนังสือจากคนที่เข้าไปยื่นแต่เขาก็มอบหมายให้รองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยมารับหนังสือไป นี่ก็เดือดตั้งแต่นอกสภาแล้วครับเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาปราศัยกันอยู่บริเวณหน้าสภาเนี่ย ท่านประธานสภานั้นท่านต้องรู้ครับ ไม่ได้ฟังเองก็ต้องมีคนไปรายงานครับ ก็คงเดือดแต่ว่าจะเดือดถึงขั้นควันออกหูหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ ครับ ก็เป็นที่รู้กันดีใช่ไหมครับว่าไอ้กฎหมายการพนันฉบับนี้นะครับ รัฐบาลของนายกแพทองธารนั้นนะครับก็พยายามทำทุกอย่างครับ นะตั้งแต่การยกร่างกฎหมายครั้งแรกแล้วก็ล้มเหลวไป นะก็ให้กฤษฎีกาไปยกร่างใหม่เข้ามานะครับแล้วก็จ่อที่จะเข้าครม.อยู่แบบลับๆล่อๆนะ แบบปกปิดนะครับจนกระทั่งได้จังหวะก็เรียกว่าเร่งรีบรีบร้อนปกปิดนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.แล้วครม.ก็เรียกว่าให้ความเห็นชอบทันทีครับ นี่แหละครับนะนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลของนายกแพทองธารทำเกี่ยวกับกฎหมายการพนันฉบับนี้ครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะผลักดันต่อครับให้กฎหมายฉบับนี้นะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวาระที่หนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นลับหลักการนะครับ นะก่อนที่ การประชุมสภานั้นจะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนเนี่ยครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้สภาจะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเอ็ด ครับนะรัฐบาลก็พยายามจะผลักดันกฎหมายนี้ให้ผ่านวาระที่หนึ่งให้ได้นะเพื่อตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาในช่วงปิดสมัยประชุม นะครับ ก็ ไอ้ด้วยความพยายามที่จะผลักดันเนี่ยผมมองว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารก็ไม่เลือกวิธีที่จะใช้ครับ ไม่ว่าวิธีที่จะใช้นั้นมันจะสง่างามหรือไม่สง่างามไม่เลือกวิธีที่จะใช้ครับ แม้แต่การตั้งชื่อนะกฎหมายก็ยังพยายามตั้งชื่อที่เรียกว่า จะทำให้ประชาชนเนี่ยมองไม่เห็นว่าไส้ในมันคืออะไร ฟังดูสวยไหมล่ะ นะร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรเห็นไหมครับมันมีแค่นั้นนะครับแต่ว่าไส้ในนั้นมันคือบ่อนกาสิโนไงเห็นไหมครับนี่คือเรียกว่าวิธีการที่รัฐบาลใช้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้นะครับนะก็รัฐบาลของนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ ก็ เร่งรีบครับที่จะนำร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ เร่งรีบร้อนรน แล้วก็ออกอาการปกปิดนะครับ จนกระทั่งประชาชนเนี่ยเขา สงสัยครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรเหรอไอ้กฎหมายฉบับนี้ มันถึงได้เร่งรีบร้อนรนและปกปิดขนาดนั้นครับนะ เร่งรีบจนกระทั่ง สิ่งที่มันควรจะมีประกอบในการพิจารณาของครม.เนี่ยมันไม่มีครับ ไอ้สิ่งที่มันควรมีแต่มันไม่มีนี่ก็คืออะไรครับก็เรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ นะครับ ไม่มีการศึกษาความเป็นไปได้โดยละเอียดครับ นะของโครงการหรือของร่างกฎหมายฉบับนี้ครับว่ามันมีความคุ้มได้คุ้มเสีย มากน้อยแตกต่างกันอย่างไรตัวนี้สำคัญนะครับ มันควรจะเสร็จสิ้นก่อนที่จะเสนอเข้าการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้แล้วรัฐมนตรีจะเอาอะไรพิจารณาล่ะครับหรือว่ารัฐมนตรีแต่ละคนนั้นไม่ต้อง มีดุลพินิจของตัวเองครับเพียงแต่ฟังคนที่เป็นเจ้าของร่างโครงการฉบับนี้ว่าให้ยกมือให้รับหรือไม่รับก็พอแล้วถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่รู้จะมาเป็นรัฐมนตรีทำไมถูกไหมครับ งั้นพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับนะพอครม.พิจารณาผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้แบบเรียกว่าลักหลับเนี่ยนะครับก็ได้ครับ นะมันก็ส่งผลให้นะครับ ผู้ที่ไปชุมนุมเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าเอ๊ะเขาถูกหลอกนะครับ ถูกหลอกจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยเขาไปชุมนุมนั้นเพื่อที่จะต่อต้านนะครับไม่ให้ร่างกฎหมายการพนันเนี้ยเข้าสู่การพิจารณาของครม.นะฮะเขามีเจตนาอยู่แค่นั้นครับที่จะต่อต้านแต่ว่าพอรัฐบาลไปทำอย่างนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเอ่อถูกหลอกจากรัฐบาล แล้วก็รัฐบาลนั้นไม่มีความจริงใจนะครับนะที่จะมาเจรจาพูดคุยกับกับพวกเขาครับเขาก็ยกระดับสิทีนี้นะครับ ยกระดับจากการชุมนุมเพื่อคัดค้านกฎหมายการพนัน ไปเป็นการชุมนุมเพื่อที่จะขับไล่นายกรัฐมนตรีครับ หลังๆนี่นะครับเวลาเขามีการปราศัยมันก็มักจะมีนะผู้ปราศัยบางท่านเนี่ยนะครับจบคำปราศัยด้วยคำว่าแพทองธารออกไปแพทองธารออกไปให้เราได้ยินกันอยู่เนืองๆนะครับ ในขณะที่นะครับ รัฐบาลแพทองธารเองนั้นนะครับ ก็เดินหน้าผลักดันนะร่าง กฎหมายการพนัน ฉบับนี้นะครับ นะเพื่อที่จะให้เข้าไปสู่การพิจารณาของสภาตามที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ก่อนที่สภาจะปิดสมัยประชุมซึ่งผมได้พูดไปแล้วว่าจะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ใช้ทั้งสองอำนาจ เข้ามาประสานกันครับ ก็คืออำนาจของฝ่ายบริหารก็คือคณะรัฐมนตรีที่มีคุณแพทองธารเป็นนายก และอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะซึ่งมีประธานและรองประธานนั้นอยู่ในฝ่ายของรัฐบาล ก็ใช้ทั้งสองอำนาจนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้ากุมอำนาจสองอำนาจนี้ได้ครับนะ รัฐบาลจะทำอะไรก็เรียกว่าไม่ต้องสนใจฟังแล้วครับว่าฝ่ายค้านจะเห็นยังไงไม่ต้องสนใจฟังว่าประชาชนจะเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยถ้ารัฐบาลจะเอาเนี่ยครับก็เดินหน้าโดยไม่สนใจนะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้เห็นภาพไง นะครับได้เห็นภาพของประชาชนนะฮะทั้งหลายนะภาคส่วนต่างๆนะครับแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับนะ รวมถึงบรรดาสสและสวที่เขามาแสดงจุดยืนของเขานะครับที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภา นะครับแล้วก็ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็ยังมีประชาชนอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนที่ได้ร่วมลงชื่อคัดค้านไม่เอากฎหมายการพนันฉบับนี้ครับ นะก็หลังๆนี้ก็มีข่าวครับว่าราชบัณฑิตเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับหรือบรรดาอดีตสมาชิกวุฒิสภานะ ตามข่าวก็ว่าไม่น้อยกว่าเกือบๆจะสองร้อยท่านนะครับ รวมถึงท่านประธานสภาในอดีตอีก สองสาม ท่านก็แสดงความเห็นในจุดยืนที่จะไม่เอากฎหมายการพนันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับนะ ก็ ผมไม่รู้นะครับว่า ท่านประธานสภาเนี่ยนะครับ ท่านจะร้อนนะครับจนควันออกหูหรือไม่ตามที่ผมพูดมานะครับ เพราะว่ามันมีคำถามไงครับ นะที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกฎหมายการพนันฉบับนี้นะครับ นะ ที่ถามไปยังท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับ นะครับที่จะนำร่างกฎหมายฉบับนี้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมหรือไม่และที่สำคัญนั้นท่านเป็นคนไทยที่ นับถือศาสนามุสลิม ซึ่งโดยหลักของศาสนานั้นเขาก็มีเรียกว่าอะไรครับผมทราบมาครับว่าเขาก็มีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นการพนัน นะอยู่แล้วนะครับเขาก็ถามท่านประธานสภาว่าท่านประธานสภานั้นนะครับ ท่านคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการพนันฉบับนี้ซึ่งผมเชื่อว่านะครับท่านประธานสภาท่านก็คงไม่อยากจะตอบถ้าท่านมาเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมท่านก็คงไม่ตอบนะครับ นะครับ นี่คือ เรื่องเดือดเรื่องร้อนนอกสภาเมื่อวานนี้ นะฮะเขาก็ชุมนุมกันอยู่พักใหญ่ครับจนกระทั่งมั่นใจว่า กฎหมายการพนันนี้ยังไม่มีการพิจารณาเมื่อวานนี้แน่เขาก็สลายตัวกลับไปยังบ้านเรือนของตนเองและกลับไปยังที่ตั้งของเขาเอง แต่ในสภาเนี่ยนะครับ มันเดือดครับ เดือดอุณหภูมิขึ้นสูงปรี๊ดครับ นะฮะเดือดไม่รู้จะเดือดกว่านอกสภาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะเพราะว่าเมื่อวานนี้การประชุมสภาเนี่ยนะครับ ไฮไลท์ที่สังคมไทยทราบดีมันอยู่ที่นะครับ หลายคนทราบนะครับว่าเมื่อวานนี้พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ จะเสนอยติปากเปล่าหรือเสนอยติด้วยวาจานะครับเพื่อพิจารณาผล นะของเรียกว่าการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งเพิ่งเกิดไปเมื่อ เร็วๆนี้เองครับแล้วก็สร้างความเสียหายสร้างความสูญเสียสร้างความหวาดกลัววิตกกังวลให้กับคนไทยมาจนทุกวันนี้ครับ ซึ่งยตินี้นะครับเป็นยติเสนอด้วยวาจานะครับและผมก็ทราบมาว่า พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเขาก็ก็เห็นด้วยครับเพราะมันควรจะได้ระดมพลังกันระดมสมองกันถูกไหมครับเพราะรัฐบาลรัฐบาลเองนั้นเท่าที่ดูส่งแล้วก็ไปไม่เป็นครับ นายกเองก็บอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะ สภาเขาก็บอกทางก็ระดมสมองกันครับจะได้หาทางแก้เพราะมีประชาชนสงสัยกันมากมายในหลายเรื่องเกี่ยวกับตึกสตงถล่มนะเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลเนี่ยเขาก็อยากจะระดมสมองกันมันอาจจะมี สิ่งดีๆขึ้นมาเป็นคำแนะนำให้กับรัฐบาลเขาได้ไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะก็อันนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่คนในสภาหรือประชาชนโดยทั่วไปถ้าติดตามการบ้านการเมืองก็จะทราบดีครับ แต่ว่า หลังจากที่ฝ่ายค้านผมไม่แน่ใจว่าท่านประธานโทษโทษ ผู้นำฝ่ายค้านหรือหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นผู้เสนอยติด้วยวาจาแล้วก็มีการรับรองยติไปตามข้อบังคับของการประชุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ นะแต่ว่า หลังจากนั้นก็มีสสของพรรคเพื่อไทยท่านหนึ่งนะครับ ได้ ลุกขึ้นเสนอยติเหมือนกันครับ แต่เป็นยตินะครับที่เสนอจะให้มีการเลื่อนเอา ร่างกฎหมายการพนันฉบับนี้ซึ่งในว่าบรรจุไว้นะต่อเนื่องกับต่อเนื่อง บรรจุไว้ต่อเนื่องจาก เรื่องที่จะพิจารณาในวันที่เก้าเมษายนคือเรื่องเนี่ยพิจารณามันมีหลายเรื่องถูกไหมครับก็เรื่องไหนที่บรรจุก่อนครับก็ไล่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 ไปเรื่อยๆครับเรื่องไหนที่เพิ่งบรรจุเข้ามาก็เอามาต่อท้าย ร่างกฎหมายการพนันนี่มันต่อท้าย นะการพิจารณาเรื่องที่จะพิจารณาในวันที่เก้าเมษายนเอาไว้แล้วครับต่อท้ายกี่เรื่องผมไม่รู้แล้วแต่ต่อท้ายแน่ ก็ต้องพิจารณาไปทีละเรื่อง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 จนกว่าจะถึง ร่างกฎหมายการพนันก็พิจารณาครับมันอยู่ท้ายๆแต่ท้ายขนาดไหนผมไม่ทราบนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนั้นก็เสนอยติด้วยปากเปล่ายติ เสนอยติด้วยวาจาเหมือนกันครับแต่เป็นการเสนอยติที่จะให้มีการเลื่อนเอาร่างกฎหมายที่จะพิจารณากฎหมายการพนันเนี่ยนะครับที่จะพิจารณาในวันที่เก้าเมษายนนั้นขึ้นมาพิจารณาก่อนเป็นอันดับแรกในวันที่เก้า ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะว่ากันนะในทางปฏิบัติเนี่ย รัฐบาลทำได้อยู่แล้วครับเพราะว่ากลุ่มเสียงข้างมาก ในสภาเอาไว้แล้วครับ ทำได้อยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าที่มันเป็นปัญหาเมื่อวานนี้ก็คือ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะให้มีการให้ให้ที่ประชุมเนี่ยพิจารณาร่างขอเลื่อนญัตติเนี่ยก่อนการพิจารณานะญัตติของฝ่ายค้านเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวเท่านั้นเองครับรอไม่ได้ครับ นะพรรคเพื่อไทยรอไม่ได้คือรอที่จะให้พิจารณาเอ่อเรียกว่าญัตติเกี่ยวกับแผ่นดินไหวก่อนเนี่ยไม่ได้ อยากจะให้พูดถึงร่างญัตติการขอเลื่อนของตนเองก่อน ใช่ไหมครับโดยผมวิเคราะห์เอานะครับว่าโดยคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยนะครับถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะลงมติ รัฐบาลก็เป็นฝ่ายชนะเพราะเสียงข้างมาก ทีนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยไงครับเพราะว่าเอ๊ะไอ้กฎหมายเนี่ยนะครับที่จะพิจารณาในวันที่เก้าเนี่ย มันมีลำดับมีคิวของมันอยู่แล้ว อยู่ๆรัฐบาลนะครับจะมาแซงคิวได้ยังไง นะรัฐบาลก็อ้างว่ามันเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเรือธงตรงไหนอะครับ ผมเป็นประชาชนผมก็ไม่เห็นว่า มีการพูดถึงการที่จะตั้งบ่อนกาสิโนไว้ในนโยบายของรัฐบาลแต่ประการใด ไม่มีครับ นะไม่มีครับ มันเป็นนโยบายเรือธงกับของใครกันแน่ครับใครเป็นเจ้าของนโยบายนี้กันแน่ นะนะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าเป็นเรือธงไม่ได้ครับมันก็ต้องว่าไปตามคิวถูกไหมครับ หลังๆนี่คนไทยเขาก็มีวินัยมากขึ้นนะครับเราไปขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ยืนต่อคิว เราไปดูหนังถ้ามีคนมาซื้อตั๋วยาวเราก็ยืนต่อคิวเราไปซื้ออาหารรับประทานถ้ามีคนมาซื้อเยอะร้านอาหารนั้นเป็นที่นิยมเราก็ต่อคิวมันเป็นคิวยิ่ง แต่ว่าทำไมครับทำไม พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลนั้นจึงจะมาหักหาญกันด้วยกำลังอย่างนี้ ฝ่ายค้านเขาก็ไม่เห็นด้วย นะครับแล้วก็ความจริงนั้นนะครับถ้าฝ่ายรัฐบาลนั้นรอให้ สภาพิจารณาผลกระทบจากแผ่นดินไหวก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อด้วยญัตติ ขอเลื่อนของฝ่ายรัฐบาลมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับมันก็จะไม่เกิดอาการเดือดในสภาเลยครับแต่ฝ่ายรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยจะเอาให้ได้ไง จะเอาให้ได้ครับยังไงก็ต้องพิจารณาญัตติขอเลื่อนของฉันก่อน เพื่ออะไรล่ะครับ นะ ผมไม่ทราบว่าเพื่ออะไรแต่ว่าสส รังสิมันต์โรมพูดว่าอ้าว ก็ต้องการที่จะพูดเรื่องนี้ก่อนหลังจากนั้นแล้วพอถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนั้นก็ฟรีครับสสฝ่ายรัฐบาลก็ฟรีไม่ต้องอยู่รอในสภาก็ได้ นะครับนะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประชุมแต่ประการใด ไม่มีใครขอเสนอนับองค์ประชุมครับ นี่ครับนี่คือเหตุผลลึกๆนะเรื่องขึ้นมาให้จบให้พูดให้จบก่อนหลังจากนั้นพอเข้าเรื่องของแผ่นดินไหวก็ก็เรียกว่าตัวใครตัวมันครับจะอยู่ในสภาหรือจะไปทำภารกิจข้างนอกสภาหรือจะแวบไปนู่นไปนี่มันก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญของรัฐบาลไง ถูกไหมครับนี่แหละครับเป็นเหตุที่ผมตั้งชื่อยติไอ้โทษตั้งชื่อประเด็นนี้ไว้ว่าสภาเดือดนะครับกาสิโน ต้องมาก่อนแผ่นดินไหว รัฐบาลเพื่อไทย นะครับ หรือ พรรคเพื่อไทยนั้น ให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากัน ระหว่าง กฎหมายบ่อนการพนันกาสิโนกับ การเข้าไประดมสมองเพื่อ ช่วยแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมา ถูกไหมครับ มันมีแค่นี้ครับเรื่องของเรื่องของเรื่องมันครับ นะฮะ นะเรื่องของเรื่องคือ รู้แก่อำนาจไง นะ อยากได้อะไรต้องเอาให้ได้ นะถ้าคนที่มีอำนาจในการจัดการจัดการไม่ได้ก็ ใช้พวกมากลากไปเอาชนะ นะครับเมื่อวานนี้ท่านประธานวันนอร์เนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านก็บอกว่าท่านท่านวินิจฉัยแล้วสิ่งที่ ท่านเห็นก็คือ เรื่องนี้มันก็เรียกว่าชนะเรียกว่าได้รับประโยชน์ทั้งคู่ระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลก็คือ เรื่องของแผ่นดินไหวก็ได้พูดเรื่องของการเลื่อนนะกฎหมายการพนันก็คงได้เลื่อนครับนะแต่ดูเหมือนดูเหมือนนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ พิจารณาเรื่องเลื่อนก่อนไง ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับก็รอหน่อยสิครับ นะ ฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยรอหน่อย นะยังไงท่านก็ชนะเสียงโหวตอยู่แล้วครับนะแล้วท่านก็มาออกมาแถลงหลังการประชุมแล้วมาแถลงครับนะผมก็ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นคำแถลงที่ก็คือผมไม่เห็นด้วยไง ว่าเหตุผลที่ท่านนำมาแถลงนั้นนะมันไม่ใช่ครับ นะจะไปกล่าวหาว่าพรรคฝ่ายค้านเขาทำให้เสียเวลาในการพิจารณามันก็ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำต่างหากครับที่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นครับ นะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่ประเพณีปฏิบัตินะของคนที่เป็นวิญญูชนที่เขาจะทำกัน อะไรก็ตามที่มันมีเอ่อเรียกว่าการเรียงลำดับที่คิวอยู่แล้วก็ควรว่าไปตามคิว มันสำคัญมากตั้งเหรอครับ กับการที่จะต้องเอากฎหมายกาสิโนขึ้นมาพิจารณาก่อนทั้งที่มันมีคิวก่อนหน้านั้นอยู่หลายเรื่องอยู่แล้วครับ ทำไมครับสมัยหน้าไม่ได้เหรอครับหรือว่ามีอะไรครับที่ต้องทำให้ได้ตามดิว หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะมันมีดีลเปล่าครับมันมีดีลมันมีบิล ที่จะเก็บหรือเปล่าครับว่าถ้าทำตรงนี้มีบิลเรียกเก็บเก็บอะไรครับเก็บจากใครครับ ก็ตั้งเป็นคำถามไง นะท่านยืนอยู่กับประชาชนหรือยืนอยู่กับผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องครับ ก็ตั้งเป็นคำถามไว้นะครับเพราะนั้น เ, เรื่องของบ่อนกาสิโนเนี่ยนะครับเข้าประชุมเข้าสู่ บรรจุไว้ในระเบียบวาระการประชุมและถูกเลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่เก้าเดือนเมษายนนี้จะถูกนำขึ้นมาพิจารณาเป็นเ เรื่องแรกเป็นวาระแรกครับ ของการประชุมครับ ก็คงเดือดกันพอสมควรแหละครับในวันนั้นและผมคิดว่าประชาชนเขาก็อยากไปฟังนะครับ อยากไปดูหน้าสสนะครับอยากไป ให้กำลังใจท่านประธานสภาและรองประธานอีกสองท่านในการทำหน้าที่ นะฮะเขาคงจะไปนะฮะแล้วก็ผมคาดเดาว่าการเดินทางไปให้กำลังใจของประชาชนในวันที่เก้าเนี่ยนะครับมันจะมากกว่าครั้งที่ผ่านมา ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นะฮะเรื่องนี้ก็ คงต้องตามดูกันต่อไปครับ กฎหมายการพนันฉบับนี้ ไม่มีอะไรดีครับ เป็นกฎหมายที่จะนำมาซึ่งความ เรียกว่า เสื่อมโทรมของ ของสังคม ของคนไทย เป็นกฎหมายที่จะนำมาซึ่งความวุ่นวายไม่ได้ก่อให้เกิด โพดผลแต่ประการใดกับประเทศชาติครับอย่าเอาตัวเงินมาอ้างเลยครับ ทำทำไปแล้วเนี่ยบอกว่าจะได้เงินเข้าประเทศเท่านั้นหมื่นล้านเท่านี้หมื่นล้านเท่านี้แสนล้าน มันไม่คุ้มกันกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยในอนาคตซึ่งลูกหลานเหลนหลนของเราจะต้องเผชิญกับมันอย่างแน่นอนครับเพราะนั้นหยุดได้ท่านต้องหยุดนะ ถ้าท่านไม่หยุด ด้วยตัวท่านเองท่านจะถูกหยุดด้วยกระบวนการอย่างอื่นครับแม้แต่ถูกหยุดโดยประชาชนครับครับก็ผมเองนั้นก็อยากไปให้กำลังใจท่านประธานสภาให้กำลังใจสส ที่จะประชุมพิจารณาร่างกฎหมายการพนันฉบับนี้ในวันที่เก้าเมษายนเหมือนกันครับแต่ก็ต้องฟิตซ้อมหน่อยนะครับทำแข้งขาให้แข็งแรงเพราะว่าอาจจะต้องยืนเพราะไม่มีที่นั่งครับก็ต้องยืนกัน ก็อยากให้กำลังใจเหมือนกันนะครับก็ไปให้กำลังใจนะกับพี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้กันนะครับครับวันนี้ก็พูดคุยกันไว้เท่านี้ครับสภาเดือดครับ นะกาสิโน ต้องมาก่อน ความเดือดร้อนของประชาชนจาก นะแผ่นดินไหวครับขอบคุณและสวัสดีครับ